เจียวมันหมูอยู่ค่ะ
สัตว์ผัดใบปอเนี่ยใส่กากหมูหน่อยอร่อยเนี่ยค่ะเดี๋ยวทำให้ดู เตาร้อนแล้วค่ะ มันหมูนี่เป็นเรื่องประหลาดนะคะถ้าเจียวไม่กรอบแล้วอย่างอื่นใส่เข้าไปมันจะไม่กรอบเดี๋ยวต้องเจียวมันหมูให้กรอบก่อน
สวัสดีเพื่อนๆทั้ง200คนนะคะ วันนี้เคล็ดไม่ลับค่ะ
เจ๊เล้งเป็นคนทำกับข้าวแบบที่ว่า ประหยัด แต่อร่อย เราซื้อของมาเนี่ยไม่ได้แพงมันหมูอันเนี้ยเหรอก็ประมาณ5 บาทเองมันหมูถูกจะตายไปเวลามาเจียวเนี่ยถ้าใช้กระทะดีๆเนี่ยนะคะ
เมนูวันนี้นะคะผัดใบปอค่ะแล้วก็
วางลงไปเลยไม่ต้องร้อนมีเสื้อนั่นหน่อยนะ
ผัดพริกขิงค่ะ รอดูนะคะ วันนี้เฉลยเคล็ดลับสูตรอาหารทั้งหมดเลยค่ะ
วันนี้จะมีข้าวเหลือนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราก็จะทำข้าวเหลือๆเนี่ยมาผัด ข้าวผัด ใส่เนี่ยค่ะ ใส่กากหมู ผสม ไอ้กุนเชียงค่ะวันนี้ใส่เสื้อหน่อยนะคะเพราะเสื้อตัวนี้เพิ่งตัดมาเสื้อเนี่ยเวลาเลอะนะคะ
กุนเชียง
ซักไม่ออกเนี่ยค่ะเห็นไหมคะดูเตาสิร้อนขนาดไหนเตานี้เดี๋ยววันที่1ร้านเจ้เล้งขายนะคะอย่าลืมนะคะวันที่30 สิงหาถึง
10 กันยา
10 กันยาเราจะมีโปรโมชั่น3แถม1คิดว่าพวกเตาพวกนี้ก็คงจะมีโปรโมชั่นเราจะมีกระติกน้ำร้อนเนี่ยเห็นไหมฮะน้ำมันเยอะมากเอาถ้วยเปล่ามาใบ
เตานี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะแม่
ราคาเต็มเขา 2,000 กว่าบาทถ้าเจ้เล้งลด 30% จะเหลือ 1,000 กว่าบาทอันนี้คนที่อยู่คอนโดแอบเอาไปทำได้เลยไม่มีใครเขารู้หรอกนะคะ เนี่ยค่ะแป๊บเดียวเห็นไหมฮะ ร้อนแล้วค่ะ
น้ำมันเคลียบ
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะน้ำมันกากหมู
ธรรมดาเอง ถูกมากเลย ถูกมากเลย เนี่ยค่ะไม่เกิน10 บาทเนี่ยมาดูน้ำมันสินิดเดียวน้ำมันเต็มแล้วแล้วพวกนี้กินแล้วไม่เป็นมะเร็งแล้วจริงๆทำไปเจียวไปก็ได้แช่ไว้ในช่องฟรีซค่อยๆออกมาทำมากนี่หลีไฟแล้วค่ะ
สั่งได้ค่ะกระทะสั่งได้แต่ว่ากระทะเนี่ยจะเข้ามาประมาณวันที่1นะคะวันที่1สิงหา
นี่คือ 3 ชั้นสับนะคะเอา3
นี้ นะคะ
ชั้นมาสับ การผัด เนี่ยค่ะสามชั้นเวลาจะเจียวผัดใบปออร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวเต้าเจี้ยวด้วยค่ะ แล้วก็ ต้องไฟอ่อนหน่อยไฟแรงนี่กระเด็นปับเลยต้องวิ่งหนีไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยววันหลังเจ้เล้งจะทอด
กระทะราคาเท่าไหร่ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าลดไป 35% ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทต้นๆนะคะไม่แพงมาก
จะวันหลังจะทอดสามชั้นที่เขาขายโลหนึ่ง800 บาทให้ดูนะคะสามชั้นที่เราเมื่อก่อนเราต้องกินตามสะพานหันใช่ไหมทอดราดซีอิ๊วหรือน้ำปลาแต่บ้านเจ้เล้งจะใช้ซีอิ๊ว มาสเตอร์ทอด วิธีทอดก็คือต้องเอาสามชั้นมาต้มก่อนทาเกลือนิดนึงนะคะแล้วหั่นให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
กระทะนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่
กระทะนี้ไม่มี
ก้นลึกขนาดนี้ไม่มีเนาะแต่จะมีตุ๊กตาคู่ที่แม่ใช้อาจจะตื้นกว่านี้หน่อยนึง
กระทะ ใช่ค่ะ กระทะนี้เผอิญเจ้เล้งซื้อที่ เกาหลีวันนั้นไปแล้วซื้อ 4,500 บาทนะเนี่ย มันเป็นเหมือนหิน เหล็กไฟอย่างนั้นนะคะหนักหนักหนาหนา
เตาแก๊สซื้อที่ร้านมีขายไหม
มีค่ะ
มีค่ะแต่ว่าจะเข้ามา
เขาเรียก mini gas stove วันที่ 1นะคะวันที่1เอามาจากญี่ปุ่นค่ะ
ประมาณที่ 1 นะคะ วันที่1สิงหาจะเข้ามานะคะเตาแก๊สตัวนี้
อันนี้ดีค่ะอันนี้ไม่ต้องกลัวแบบที่เขาขายในห้างที่แบบพุ่งออกทางนู้นพุ่งออกทางนี้น่ากลัวมากเลยนะคะ
โปรโมชั่นมีวันที่30สิงหาค่ะถึง10กันยายนนี้ค่ะ
นี่แม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำมันเก็บส่วนหนึ่งถ้าน้ำมันเยอะไป
อันนี้ที่เห็นเป็นหมู3ชั้นทอดนะคะ เจียวอยู่
อ้วนไหมไม่อ้วนหรอกเพราะเราเจียวน้ำมันมันออกหมด
ค่ะ
ต้องใช้เวลานิดนึง
เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นผัดใบปอค่ะกับ ผัดพริกขิงนะคะ
หากินยากนะคะ คุณไปกินร้านข้าวต้มอ่ะใบปอมันจะแข็งแข็งเพราะว่า เขาไม่เอาใบปอไปต้มทีหนึ่งเจ้เล้งนี่ซื้อใบปอสำเร็จรูปมาเสร็จเจ้เล้งก็ต้มลวกอีกทีหนึ่งแล้วถึงจะมาทำนะคะบอกได้เลยว่ากว่าจะก็กินอร่อยแต่ใบปอบ้านเจ้เล้งนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะสุดยอดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจียวไอ้นั่นค่ะ
นี่นะคะหน้าตาใบปอ
อันนี้
จากเมืองจีนเลยใช่ไหมคะแม่
เมื่อเช้าผัดแล้วไม่อร่อยก็เลยเดี๋ยวมาผัดใหม่ เพราะใส่เครื่องไม่ถึงรู้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องสำหรับเมนูวันนี้นะคะ แล้วก็ซอสที่ใช้นี่ก็จะเป็นที่เตรียมไว้ก็จะมีซอสมาสเตอร์นะคะแล้วก็น้ำมันหอยลิ้มคุงกี่นะคะ ซุป ผงซุปนะคะ อันนี้คือระหว่างรอ
ค่ะอันนี้ลองดูนะคะเนี่ยค่ะนี่เจ้เล้งก็ตำพริกแกงเองนะคะพริกแกงพวกนี้
นี่นะคะแกง หอมนะ แกง
เนี่ยค่ะตำเอง เด็กที่บ้านตำพริกเก่งเราเลยให้ตำพริกแกงเอง เนี่ยค่ะ
นี่นะคะ
เนี่ยถ้าแค่นี้นะคะพริกชี้ฟ้า2 เม็ดพริกขี้หนูสัก12 เม็ดเดี๋ยวนี้ใช้ตำแบบไหนฮะใส่ครกค่ะครกไฟฟ้านะคะ ครกไฟฟ้าพบเดียวเองค่ะ บดพลึบแล้วก็มาตำอีกทีเดียวก็ใส่ตะไคร้สักต้นหนึ่ง ข่าสัก3 แว่นกะปิครึ่งช้อนเล็ก ใส่เกลืออย่าลืมใส่เกลือ นะคะเนี่ยระหว่างที่ทอดอันเนี้ย กระเด็นทำไมฮะเจ้เล้งใช้3 ชั้นแบบมีหนังเวลาผัดแล้วมันจะกรุบๆและอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ เตาแก๊สเข้าวันที่1ค่ะ แล้วก็จะลดประมาณ 35% เลยค่ะ
นี่ค่ะน้ำมันเริ่มออก กระเด็นเลยเห็นไหม <laughs> คนทำกับข้าวเนี่ยไม่กลัวเจ็บใช่ไหมกระเด็นใส่มือใส่มือ เอาอันยาว เดี๋ยวเราก็จะเจียวกระเทียมลงไปในหมูสามชั้นนี่ค่ะหมูสามชั้นเนี่ยเวลาคนทีมันก็จะกระเด็นที น้ำมันเยอะมากเลยค่ะแต่เดี๋ยวก็จะต้องเทน้ำมันออกหน่อยเพราะมีความรู้สึกมันเยอะค่ะ
ระหว่างรอหมูนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือจะสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางนี้เลยค่ะ
เอายา เอาอันนี้
ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เพจ Facebook นะคะ Line แอดนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ได้เลยนะคะ สามารถแคปหน้าจอได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ เจียวน้ำมันออกแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูมันใกล้แบบน้ำมันเริ่มจะออกเยอะๆเราก็จะเทน้ำมันออกหน่อยนึงเพราะมันเยอะมาก
นี่นะคะ น้ำมันนี่คือน้ำมันจากหมูสามชั้นนะคะ วันนี้ไม่ใช่โต๊ะทำงานค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ แต่อยู่ในห้องทำงาน
ห้องทำงานไปทำที่อื่นมัน
<laughs>
เนี่ยค่ะใส่กระเทียมเยอะอย่างนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ใส่กระเทียมแล้วนะคะ
นี่ใส่กระเทียมแค่เยอะมากเป็นคนกินกระเทียมเยอะที่บ้านนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะที่บ้านนำเข้ากระเทียมเองอยู่ ก็พอดีเจ้เล้งมีทำห้องเย็นค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวกระเทียมกับไอ้หมูสามชั้นเนี่ย มันจะกรอบรวมกันไปหลายคนถามว่าเจ้เล้งเนี่ยแต่งหน้าซะสวยเวลาทำกับข้าวเหงื่อออกหลุดไหมไม่หลุด ไม่หลุดเพราะจริงๆเจ้เล้งเนี่ยเป็นคนจะใช้ไอ้พวกตัว base จริงๆใช้ของคอสลุกกับรองพื้นคอสลุกผสมกันอย่างละหยดแตะทั่วหน้า แตะทั่วหน้าเสร็จแล้วก็ทาแป้งฝุ่นปัดแก้ม ไฮไลท์เงาเงาเป็นไอ้ base กล่องหนึ่งมี3สีของ เครื่องสำอางคีสราคา300กว่าบาทเองเนี่ยหาทำให้หน้าเงาเป็นเกาหลีแล้วมันจะเคลือบให้หน้าอยู่เลย เนี่ยเหงื่อออกแค่ไหนทำกับข้าวนะแต่งหน้าทำกับข้าวเธออื่นไม่ได้หรอกเธออื่นทำกับข้าวนี่เยิ้มออกมาเลย ไอ้ปูนที่โบกไว้หมดแต่เจ้เล้งทาพวกนี้บางๆแต่อยู่คอสลุกเขาจะมีตัว base ตัวหนึ่งเป็นหลอดกดหยดเดียวกับเป็นตัวรองพื้นแบบทาแล้วน่าจะแห้งมากเลยน่าจะไม่มันนะคะเสร็จแล้วก็ พอเสร็จแล้วเนี่ย ลงด้วยแป้งฝุ่น นิดหนึ่งพอลงแป้งฝุ่นเสร็จเจ้เล้งก็ใช้ไอ้ base หน้าเงา ของคริสจากอเมริกา สวยกว่าของเกาหลีอีกแล้วก็เนี่ยอยู่น่าจะเงาอยู่เงี้ยแล้วก็ปัดแก้มนิดหน่อยเนี่ยเห็นไหมฮะ เหงื่อออกเต็มเลย แต่ไม่นี่ขนาดห้องแอร์เหงื่อยังออกแต่หน้าไม่มัน หน้าไม่มันแล้วก็ไม่หลุดถึงทำเสร็จหน้าก็จะสวยแบบนี้ค่ะวันนี้ทาปากนะคะก็ใช้ กระเด็นเลยเห็นไหมฮะเพราะหนังหมูมันกระเด็น วันนี้ทาปากนะคะทาของเลฟรอน เลฟรอนเขาจะมีตัว matte ที่เป็นน้ำอันหนึ่ง ขายที่ร้านเจ้เล้งถูกมากเดี๋ยวโปรโมชั่นนี้เลฟรอนถูกมากเลยนะคะเขาจะมีลดราคาแบบ1แถม1เยอะแยะเต็มร้านไปหมดลองดูนะคะเดี๋ยวมาซื้อกัน30 สิงหาถึง10 กันยาปีละครั้งเดียวขอหลายครั้งเขาก็ไม่ให้ นี่ค่ะอยากให้ได้กลิ่นมันหอมมากนี่ฮะต้องใจเย็นๆเนี่ยไฟไม่ต้องแรงเท่านี้กำลังดีผัดพวกนี้นะคะไฟแรงไหม้หมดกินไม่อร่อยด้วย
สวัสดีค่ะ
ผัดอย่างเงี้ยแล้วมันจะไฟค่อยๆทำไปเรื่อยทำในบ้านได้อยู่คอนโดเนี่ยทำกินได้เลยเนี่ยเหมาะสำหรับคนคอนโดเราก็เอาขึ้นไปไม่มีใครรู้หรอกอันเล็กๆแล้วก็ไม่ได้อันตรายเป็นแก๊สกระป๋องไม่ได้แก๊สถังเนี่ยค่ะ ใช้ได้เลย แก๊สกระป๋องหนึ่งใช้ได้นานนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีแก๊สกระป๋องขายด้วยค่ะ ของญี่ปุ่นเนี่ยนำเข้าเหมือนกัน เจ๊เล้งชอบ เนี่ย เจ้าของเขาได้ยินก็ยิ้มแก้มปริ่มไปละ คือบังเอิญเพิ่งรู้ว่าเตาแก๊สแบบนี้เมืองไทยมาขายเมื่อก่อนจะมีคนซื้อมาให้ไม่ดีเลยใช้ไม่ได้เลยใช้แล้วกลัวมากเลย
ใช่ค่ะทำในห้องทำงานเลยค่ะ
มันไม่ดีแล้วก็มีกรรไกรอันนี้สำหรับตัดผักตัดเนื้อได้เลยเนี่ยค่ะ เปิดขวดก็ได้นะคะแถมอยู่ในเตาแก๊สแล้วมีที่คีบเพราะในเตาแก๊สตัวนี้มันจะมีที่สำหรับปิ้งย่างได้ด้วยนะคะทอดปิ้งย่างได้เลย
ดูเจทุก live เลยค่ะ เห็นแล้วอยากทำกับข้าวค่ะ
นี่ไงฮะดูสิฮะ
นี่
เหลืองละ แต่กำลังกระเด็นอยู่นะคะ
ค่ะ หอม
นี่นะฮะถ้าไม่ใส่เนี้ยนะคะผัดใบปอนะฮะเสื้อผ้าเยินหมด นี่แขนเสื้อยังเยินเลยรู้เลย
ยืนกันนะคะ
มาดูเลยค่ะสวยมากเลย หลีไฟแล้วไม่กระเด็น
นี่นะคะ
ถ้าจะไม่ให้กระเด็นก็คือต้องไฟอ่อนๆนี่กระเจิงเต็มบ้านเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
มาดูเลยค่ะ โอ้ คนทำมาลำบากคนกินน่ะสบายแต่คนทำเนี่ยนะคะชอบมากเลยเวลาทำ เห็นไหมฮะสีน่ากินละ เดี๋ยวจะเก็บไว้ผัดข้าวผัดเมื่อวานเขาเหลือข้าวผัดก้นหม้อไว้หน่อยนึงโอ้โห เดี๋ยวได้ของเอามาเนี่ยมานี่ เนี่ยค่ะ
หอมมาก ค่ะ หอมมากค่ะสีเหลืองทอง
เดี๋ยวใส่ข้าวผัดนะ คั่วใบปอลงมา นี่แม่บ้านคู่ใจค่ะเนี่ย
สั่งสินค้าต่างจังหวัดคิดยังไงเหรอคะคิดตามน้ำหนักค่ะน้ำหนักของสินค้าค่ะอาจจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 60-70 บาทนะคะในการจัดส่งต่อครั้งก็ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปถามได้เลยค่ะในเพจ Facebook Line แอดหรือเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะโดยการที่แจ้งว่าลูกค้าอยากได้เป็นสินค้าตัวไหนนะคะแล้วก็ทางแอดมินของเราเนี่ยก็จะแจ้งในเรื่องของราคาแล้วก็ค่าจัดส่งค่ะ ให้ทางลูกค้าเลยนะคะ
เหนียวหมดเลยเดี๋ยวถือได้
นี่ค่ะสามารถ capture ได้เลย นะคะตามนี้เลย
นี่ค่ะ คลุกใบปอแล้วเห็นไหมคะ บ้านที่กินใบปอแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้ผัดใบปอนะคะนี่
รู้เด็กรุ่นใหม่รู้จักไหมบ้านเจ้เล้งจะผัดใบปอแบบแฉะๆไม่ผัดแบบไอ้ตามร้านที่เขาขายกันแล้วแห้งๆเป็นกากๆใบปอที่บ้านนี่เป็นที่เลื่องชื่อนะคะพอเสร็จเนี่ยเราก็ใส่ผงซุปหน่อยนึง ถ้าอยากจะให้มันออกนั่นหน่อย
ผงซุปก็คือผงซุปตัวนี้นะคะ
ค่ะผักค่ะ
นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะมีขายนะคะอยู่ที่ชั้น 3นะคะ
มีค่ะแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวก็ของเมืองไทยตาเด็กสมบูรณ์เขาเนี่ยค่ะนิดนึง นี่ค่ะแล้วก็น้ำมันหอยลิ้มกุงกีของฮ่องกงหน่อยนึง
ไอ้ที่เราใส่ที่ใส่นี่คือมีขายอยู่ที่ร้านด้วยนะคะอยู่ที่ชั้น3นะคะ
มีหมดเลยค่ะ
มาซื้อของร้านเจ๊ประจำเลยค่ะเคยเจอเจด้วยแต่ไม่กล้าทักค่ะ
ทักเลยค่ะถ่ายรูปกันได้นะคะยินดีค่ะ
<laughs> ทักได้นะคะเจ๊ใจดี
เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยน่ากินไหม
นี่ค่ะ ผัดง่ายมาก แต่ก่อนจะผัดง่ายกว่า แบบนี้ก็เมื่อกี้นี้ก็ได้เห็นแล้วนะคะ <laughs> ขั้นตอนในการเจียว เพื่อเพิ่มอรรถรสค่ะ
ไปเทใส่
นี่ค่ะ
จาน
เสร็จแล้วนะคะ อยากให้ได้กลิ่นมากเลยค่ะ หอมมาก
ผัดใบปอเป็นเรื่องที่เนี่ยไฟนิดเดียวไม่แรงค่ะ
ไฟแรงนะคะ นี่
แต่บ้านเจ้เล้งจะผัดแบบแฉะ ไม่ผัดแบบแห้งๆที่เขาขายกันตามร้านอาหารเอาไปล้างค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ผัดใบปอ เมนูแรกของเรา นี่นะคะ น่ากิน อยากให้ได้กลิ่นด้วยค่ะ หอมมาก